ว้าว
กับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เนาะ ที่อ่างแม่รำพันนะครับ แก้มลิง มีแพเนาะ แพสวยงามมากๆ เลย จัดเรียงไว้รอนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ขณะนี้นะครับ เฮาลงอยู่ที่แก้มลิงเลยนะครับ โอ้ วิวสวยงามมากเลย น่ามาท่องเที่ยวมากๆ เลย วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เด็กๆ เปิ้นมาแอ่วมาเล่นเนาะ โอ้ย ม่วนเย็น อยู่บ้านก็ฮ้อนตะดือ แต่อยู่นี่เย็นสบาย นี่แพจะนั่งเบอร์ 1 เบอร์ 2 สำรองเบอร์แพได้นะครับ เดี๋ยวจะมีใต้คอมเมนต์นะครับ เบอร์แพขุนลำพัน หมู่ 2 บ้านวังหาดนะครับ จังหวัดสุโขทัยเนาะ ที่อ่างแม่รำพันนะครับ มีภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศบริสุทธิ์นะครับ น้ำเย็นๆ รอทุกท่านอยู่เนาะ ตอนนี้นะครับ สนุกสนานนะครับ แบบท่องเที่ยวเนาะ มาแอ่วมาเล่น มาปลดปล่อยความร้อนนะครับ ทุกท่าน สัมผัสกับทะเลน้ำจืดนะครับ บรรยากาศเย็นๆ เนาะ ทุกท่านครับ ผ่อเต๊อะ ผ่อเต๊อะ ขนาดไหน โอ้ มีเด็กๆ มาท่องเที่ยวด้วยเนาะ สนุกสนานมากเลย มากินลมชมวิวเนาะ บ่ว่าจะอายุ 50 60 20 30 10 กว่า อายุเท่าใดก็มาได้นะครับ สำหรับบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับเนาะ ใต้ร่มชายคา ที่แพนะครับ มีแพให้นั่งนะครับ บรรยากาศเย็นๆ มีเครื่องดมเครื่องดื่มอะหยังเฮาก็เอามากินกันเนาะ มาตำส้มตำสวก อาหารอะหยังที่ลำๆ เฮาก็มากินได้ที่แพ โอ้ เย็นสบายมากเลย มาพักผ่อนกันเด้อ ที่แม่รำพัน